สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้ยายจะมาให้ดูอะไรนะคะ ดูนี่อะไรเอ่ย ยายเพาะเม็ดเหรียงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวยายให้ดู อันนี้คือเพาะหน้าร้อนนะคะ อันนี้คือสี่วัน เพื่อนๆดูยายก็จะเพาะแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตะแกรงที่มันแบบรั่วน้ำได้นะคะ แล้วก็กระมังรอง ไม่ให้น้ำมันไหลลงพื้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายให้ดู อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีผ้าอันนี้ผืนหนึ่งเพื่อนๆดู งอกอันนี้คือสี่วันนะ สี่วันจันทร์อังคารเยียสี่วัน เพื่อนๆดูเนี่ยมาขึ้นแล้ว อันนี้คือได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม เพาะง่ายมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ยายขอแกะนะเพื่อนๆ มันก็จะบางอันมันก็จะแกะง่าย บางอันก็จะแกะยาก แต่รากมันยาวเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย มันก็จะแกะประมาณนี้ มันก็เหมือนถั่วงอกนะเพื่อนๆนี่ค่ะ แกะไม่หมดนะคะ มันเยอะ แต่อันนี้เราก็ปิดไว้นะคะ เราก็ปิดไว้อย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็รดน้ำวันละครั้งนะคะ มันก็ยัง มันจะแกะง่ายกว่านี้ อันนี้แกะบางอันก็ยังแกะไม่ออกเพื่อนๆ ยายก็แกะได้แค่นี้นะคะ อันนี้ก็รดน้ำวันละครั้งนะคะ แล้วประมาณอีกสักสองสามวันมันจะแกะง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางอันน่ะมันยังไม่ถอดเปลือกมันเลย แต่รากมันยาวแต่ว่ามันยังแน่นนะคะ อันนี้ยายเอาแค่นี้พอ อันนี้ปิดไว้เหมือนเดิม รดน้ำวันละครั้ง อันนี้คือเม็ดอันนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบกินอ่ะ เราเวลาเรากลับเมืองไทยนะคะ เราก็หาซื้อมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ ยายซื้อมาสองกิโลเพื่อนๆเพาะหลายรอบแล้วยังไม่หมดเลยค่ะ กิโลหนึ่งสองร้อยนะคะ ที่ยายซื้อมาสองร้อยบาทบ้านเราอะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม แค่นี้ก็เหม็นไปทั้งบ้านแล้วค่ะ